เตือนคลิปนี้มันค่อนข้างปัญญาอ่อนแล้วก็กาวเกินไป ถ้าหากว่าท่านไม่อยากหัวเราะจนไส้แตกเนี่ย ห้ามดูคลิปนี้
วันนี้เราจะเอาเอาคลิปไปลงเอ่อ
ควายเออ
TikTok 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 ชื่ออะไรครับผม โอเคไม่รู้แล้วไป
TikTok TikTok หรือยูทูบ
ฮะฮะ
TikTok หรือยูทูบ
ไม่รู้ไม่รู้
TikTok หรือยูทูบ
ไม่รู้ไม่รู้เล่นเล่นคิวเล่นพีพี
โอ้โห โอ้โห จอจอ
เอาเอาตัวอะไรดีเอาตัวอะไรดี
จอควีนจอ
เลือกเลือกเลยเลือกเลยเล่นตัวอะไรเล่นตัวอะไรเล่นเลือกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งค่าให้ตั้งค่ากันตั้งค่า
เกมเลยอะ
ตั้งค่าแบบตั้งค่าแบบ
เอ่อ รอตัวอะไรดีอะ
เออเอามามาโหวตเนี่ยไม่เอา เออมันมันมันเกิดตรงไหนนะ
ออชิลิกี้สู้กับ วันเอ็ก
เชสกี้สู้กับวันเอ็กเหรอแบบเชสกี้ได้ buff แบบ
เออ
super buff เลย มันกดตรงไหนนะเฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยว
โอเคหาปุ่มสตาร์ทเจอแล้ว แป๊บแป๊บแป๊บปิดเวลากันปิดเวลา
มามาแล้วมาแล้ว
ปิดเวลากันปิดปิดปิดเวลา
มาละมาละมาละ
ปิดอ่ะปิดเวลาอย่าง
โอ้โห
แป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้
จะรู้ว่ามันเสียเปรียบแป๊บพี่ใจเย็น
โอ้ my god
ขออนุญาตขออนุญาต buff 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 แค่นี้เลย
โอ้ my god bro
buff buff เอา
ไม่ตาย แย่
buff speed buff speed เลย buff speed speed สิบ เยอะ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 เกิน buff speed เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่าเร็วเร็วเร็ว
เอ่อ buff speed กัน buff speed กัน อ่าได้ speed แล้ววิ่งเร็ว
Bro, what the fuck?
ไม่โดน
ตีไม่โดน
แป๊บแป๊บลืมลืมลืม
ตีไม่โดน
คือคือมันเดี๋ยวมันมันสู้ไม่ได้เดี๋ยวมันสู้ไม่ได้มันมันไอ้นี่มันเฮ้ยอย่าเพิ่งตีดิเฮ้ย
ตีไม่โดน ตี ตีตี
เฮ้ยอย่าเพิ่งตีเฮ้ยแป๊บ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 หาดาบก่อน
ตีตี ตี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  ตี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 
หาดาบก่อนดาบอยู่ไหนเนี่ย เด็กปกติเลย เออ หาดาบก่อน ดีครับดาบดาบ อ่าโอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ได้ดาบแล้ว
โอ้ยเฮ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 ้ยนอนนะ นอนนะเรานอนนะเรานอนนะเราว้าย แล้วก็ดับ
อื้อ
นี่โอ้ยโอ้ อ้าว แม่งเงินก็ อยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหนเอาดิมาดิมาดิมาดิเอาดิ เฮ้ยไม่โดนนี่แน่
ตายแล้วตายแล้ว
เจอตายแน่เจเด็กกี้ นี่เจ ตื่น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 
มันใช้ยังไงไหนปืนอ่ะ
ไม่รู้ว่าคำมึงโดนกูยังโดนยิงเลย
เมื่อกี้โดนยิง
โอ้ย I always come back เนี่ยตอนนี้ก็จริงละ
บัฟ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  speed
มันไหนวะ เฮ้ย
speed
เฮ้ย หายไปไหนวะ อ่า อ่านี่ฮะไม่โน นี่คือเพน
เฮ้ยแป๊บนึงเต็มหน้าหมด กูเดินยังเร็วเลยอ่ะ
มันเหมือนวิ่งอ่ะ
เออมันเดินอย่างนี้เลย
เฮ้ยไม่บอกให้มันเอกเลยอ่ะไม่บอกให้มันเอกเลยโคตรแย่อ่ะ
เร็วเร็ว
อีมานี่เลยอ่าแก้
อ้าวไม่โดน
โอ้นี่ไงดู
เลยเลยละ
โดนจะตายจะตายเนี่ยเจเด็กกี้ เรา
เราไปตีกันแล้วมันไอ้นี่
ตายกับสิ่งที่ทำ เราไปตาย
มันต้องเอานี่
น้ำมันนี่ ยี่
มันคือ เอื้อ
เอออย่าง เลิกโดนเพลเยอร์
ว่า เอาตาย เอา
เอา
ได้แขกแล้ว กด เวลาไม่จำกัดไงอ๋อเวลาไม่จำกัด
เอา
แล้วมันจะไปขี้ได้ไงเนี่ย
ตอน มันแบบเปิดดีไอ้ควาย
ฮะ
เฮ้ย
แขกโคหกด้วยกัน
ตื่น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 
ดูดิ ใช่ไหม แล้วชาติจะหาเจอไหมเนี่ย
ตื่น ตื่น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 เจ้า
เอาหาย เอาหายเอาหายไอ้ยมามาเอา
มาละ
เอาดีๆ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 เอาเอาดีๆ
เรียก ควายเหี้ยก็ดี นี่
เดี๋ยวนะอยากรู้ว่า
เปิดโดน
นุกนุกได้รับพลังของกิโนหกมามันจะเป็นยังไง หยุดดี จะเริ่มจริงๆแล้วเนี่ย
เออ เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
โอเค เฮ้ยมันได้ speed ด้วยนะเนี่ย
สปีด
โอ้เร็วคือไฟโอ้โห
เดินเดินดิโอ้เดินเร็วเร็วมาก เดินเหมือนวิ่งเลยเดี๋ยววิ่งดิ โอ้โหวิ่งเร็วมากใครอยู่ด้านหลังเลย เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วเริ่ม
เฮ้ยแต่พอนพอนของพร
ฮะ
ดูอะไรมึงดูดู
โอ้ยทำสเปซจิกมา ยังเกลียดเลยเอฟเฟกต์นี้เลย
มันเหมือน
สงสัยถ้ามันกินอะไรนี้ไปเรื่อยๆมันจะเป็นยังไง
อ่ะ
โอเคได้แขกแล้ว
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ทำไมมันอยู่ในนี้อ่ะ
เฮ
มันอยู่ใน้นี้
ยช่วยด้วยมันมาแล้ว ช่วยด้วย Incoming Incoming
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเขาบอกคนดูกัน
เดี๋ยว เจเลฟฟี่เจเลฟฟี่ โอ้โห
เอาตายเลยเหรอ
อย่าอย่าไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้ย เอาเอาเอา
เอาตายเลย
เดี๋ยวแห่งนี้เนี่ยนี่
โอเคโอเค
มันไม่ดี กูหลักดม เอาเอา
เอาเป็นตัวแข็งเลยอะ เอา killer พี พี ได้แล้วเดี๋ยวเล่นตัวนี้เลย ใครมันเสกไฟฉายให้เลย เดี๋ยว เอ้า เดี๋ยวปรับกลับคืนสิฮะ
เนี่ย
โลเดตเอ็ก ทำไมมันหน้าจอมันซูมนี้เลย โอ้โห โอเคเอาคือแน่นอน อย่าพี่ อย่าพี่
เอา ไม่ขึ้น ใครทำเสียงอะไรวะ
โอ้ยมันเร็วเลยอะ แป๊บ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 ขอขออนุญาตทดลองอะไรบางอย่าง โอ้โห
กัน
มันเริ่มแฟดเลย
ทำไมเลือดเหลือแค่นี้เลย แค่บอกเอาสถานเลย เจ๊ก็เอาสถานเลือดออกมาเลยเกลียนเลย เฮ้ยอย่าอย่าอย่า ตีมันดินั่นเลย ไอ้คุณว่า เสียงแมงหนีเฉยเลย
แล้ว มาว่ะ
โอ้โห โอเคกูละอ้าว โอเคโอเค
อ่าตอนดูตอนดูมาแล้วมา
จอนดอยจอนดอยอุ้ไม่ตรงสามลืมเปลี่ยนสกิน ทำไมพี่เร็วจังเลย ขอบอกที่โคราชดิ
ไปไหนวะ
ขอบอกที่โคราชดิ รู้ละรู้ละรู้ละ
ไปไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะอ๋อเนี่ย
เข้ามาดิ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  อึ๊บ เออ
เฮ้ยตะคอนจำได้ meeting Holy God bro มันตีไม่โดนอ่ะ
เออ อุ้ยโดนด้วยนะ ทำไมมันวิ่งเร็ว
เฮ้ยดู hitbox ดิตะพอนดูตกดิ
โอ้โหว่าเป็นไงล่ะ
hitbox ด้วย hitbox hitbox
ผมวิ่งเร็วจัด โอ้
นี่ตายตาย
พอพอพอแป๊บแป๊บอย่าหยุดหยุดก่อนหยุดก่อน กระตุกให้ อ่ะเอาดีได้ยังเอาดี
เฮ้ยเฮ้ยโนลี่โนลี่เฮ้ยโอ้ ดูดู skin กูเอาโอ้เออเออ เออไอสัตว์นี่ได้ได้แล้วมึงได้ไหมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บกูบอกแป๊บเฮ้ย อยา ควายเผือกเฮ้ย
อะไรเนี่ย
ตอน
ฮะ
มึงทำอะไรเมื่อกี้
ไม่ได้ทำ
ผิดที่ตัวดูมึง
โอ้ยดิเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหหลบได้
อ๋อ
หลบดิจิตอล หลบไปดิจิตอลดิจิตอล
ตีไม่เข้า
เอ้า
เฮ้ยอย่า อย่า ควายเผือก โอ้ยโอ้ยตาย อย่า โอ้ได้ ทอน โอ้มีไม่โดน
เฮ้ยบอกไปไหนเนี่ย
อ้าว นี่โอ้ยเจ็บเจ็บ
โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวจะติด วิกเน็ตอยู่พี่ใจเย็น
มา เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ ควายเงี้ยแล้วกู เงี้ยแล้วกู
damage แรงมาก จ้า
Uh-oh. Where are they going? No. โอ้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  เดี๋ยวเท่าไหร่มันก็โอ้ยไอ้ไงดิ เจอเจอกู เอาไม่โดนที่หมาเลยที่หมากู อ่าเรียบร้อยโดนละ โอ้ชิบหายกู นี่หมายแล้ว ตบคืน โอ้โอ้ เอาคืนโอ้โอ้ เดี๋ยวอ๋อมาเขามามาเลย กูแดกสเต็งกูแดกสเต็งกูแดกสเต็ง มาก่อนมีด้วย
มันไปไม่โดนเลยอะหนีกันดีกว่ามันมันมันโกง
เอล
โอ้โห วิ่งเร็วเลย
You think you find me ป่ะ อะไร
โอ้ย
โอ้ แต่กันเยอะ
โอ้ยโอ้ยอันโดนจริงอันโดนจริง
เออนี่นี่
ตีแรงอะ
นี่เลย
มันตีแรงมากเลยนะน่ะ
โอ้
เลจิ้งเพจเนี่ยเนาะ
โอ้ฮัลโหลไอโอเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
หัวโดนี่มึงหัวโดนี่ดิมึงหัวโดนี่ดิ ว้าตีไม่โดน
มันตีแรงมากเลยนะไอ้โนริตัวเนี้ย
อ๋ออ๋อ คิดเป่งอะกู นั่นเมย์หลบได้วาย
ไม่ได้กดอะไรเลยว่ากดเลจิ้งเพจ ฮะ
มีอะไร มีอะไรอ่ะ เอาตีไม่โดนอ้าตีไม่โดนตีไม่โดนอ้าตีไม่โดน
กู กดอะไร
รู้ละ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 
รู้เอ้ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้รู้โอ้ยรู้จักสแล <laughs> มันเดินไม่ได้เลย เดินไม่ได้
เอาไป
ทรมานโอ้ เท้าเดินโลกนี้มันยืดไปหมดเลยอะมันยืดมากใครมาสตันเนี่ย มันยืดหมดเลยใครมาสตันหนึ่งนาทีเนี่ย ไม่ตายเลยเนี่ยเฮ้ยจะตายแล้วเฮ้ย โดนไฟโคตรตาย
โอ้
น่าเกรงขามากกินเนี่ย
อ่าเอาเขียนเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้โดนลิฟต์เด็ดปะ โอ้ย จับเลย รอขึ้น เออนี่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 เย้ เอาเลย เอาโดนเลยวะ เอา ไอ้กมิง
เอาไอ้
โอ้ยรับ เออ หนักกูขวัญใช่ไหม สวนกลับอ่ะสวนกลับอ่ะ ตายแน่ โอ้ย แรงว่ะ อ๋ออ๋อ
เอา
สมหน้า โอ้เชฟฟังเกอร์ ปาตีไม่โดน ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย ขวาง
เลือดน้อยอ่ะ
ขวางเว้ย หาขวางตายซะ ไอเด็กปัญญาอ่อน โดนรัวๆเลย อ้าว
พุ่งกลับ
อ้าวเจ็บตัว
คือคือหลอดแล้ว
ตีไม่โดน
เอา
ป้าตีไม่โดน โอ้ยหันกล้องไม่ได้จริงๆขวาขวาง อ๋ออ๋อ มันไปไหน ตีแรงเหรอ ตีแรงเหรอสาด ตีคืนไม่ออก วายไม่โดนทูไนท์อยู่
ไม่ต้องเป็นคน
เบบี้โก้ย
อะไรนะ
ไม่โดน
เออเลยที่
ขวาขวา
โอ้ยจะตายแล้ว
อ๋อ ตายตายตีไม่โดนตาย แหมเลย มันตีโดนเลย ขวาขวางตายซะ
โอ้ยจะตายแล้ว
เอ้ยขวาง
จริงๆมันเลือดน้อยมาก
เด็กขวาง
ชนคืน โอ้ย จะตายมันอีก โอ้ยจะตายจะตายแล้วตายแล้วเฮ้ยจะตายแล้ว
เฮ้ยตัวตี แล้วเหลืออะไรมันอ๋อ
สามร้อย
ก็อะไรของมันวะ ไม่โดน โดน
ตาย
น่าสารอ่ะ เรื่องของอะไรไม่ใช่อ่ะ
พีเซตเลยเหรอพีเซตร้องไห้แล้ว
เออ
เดี๋ยวพีเซตก็จะกลายเป็น Let it go
เอาไม่โดนละ
โอลาฟมาช่วย ลบครับอ้าว
โดนหรอ
เออ เอออ้าวไม่โดน
เอาโดนละโดนละโดนแต่โอ้ไม่โดน ไฟโดน โอ้ โดนเหรอ เนี่ย สุด อ๋อเอ็นไม่โดน ตาย
สองร้อย
ตาย ตาย มันไหนกันวะ ตีไม่โดนอ่ะ เอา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  เอามึงจะเปิดกันเฮ้ยขับไม่ได้ขับไม่ได้ รอเล่นรอเล่น รอเล่นเนี่ย
แต่ที่จริงคือตัวที่ผม
ควายเนื้อจริงตายแล้วไอ้เต้า
ใคร
ฆ่าเด็กฆ่าวะ เวลาเวลาไปดิ
ใครมันเชิญอะไรมาเนี่ย
ดูดูดูแล้วดู ตายตาย โอ้ตีไม่โดน ตายโดนหยุดโดนหยุดเวลาโอ้ตายแล้วตายแล้ว ตาย ตาย ไม่โดน
เออเราจะตาย
นี่ ไอพีเตอร์เรื่องเท่าไหร่วะ
อยากเห็นอยากเห็นพี่น้องของโนนที่จับทุ่มอ่ะ
ฮะ
อยากเห็นพี่น้องของโนนที่จับทุ่มอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้หันหันสู้กันอ่ะ ตายตีไม่โดน
ทำไมมันตีไม่โดนเลย
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว นี่โดนได้ไงวะ ตีไม่โดนเลย
เอื้อ
เออนั่นแหละ